เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX MAD สามร้อย นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้มีของแต่งมาให้พอประมาณเลยนะครับ สวยๆเลยนะ คันนี้สีดำเดิมนะครับ จากโรงงานนะ ตัดด้วยโครงส้มเท่ๆเลย อ่า เครื่องเดิมจากโรงงานนะ เครื่องแห้งๆไม่เคยแกะเลยนะครับผม ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะ สวยๆเลย คันนี้มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ อ่า ดอกยางนะครับ หน้าหลังเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะ ใช้งานได้ยาวๆเลยเต็มๆเลยฮะ อ่า ไฟหน้าเปลี่ยนมาให้ใหม่เป็น แอล อี ดี มาให้เท่ๆเลยนะครับผม ไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่แต่งนะครับผม อ่า เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากนะครับ รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผม รถสภาพใหม่มากนะครับ สีสวยๆเลยนะ อ่า โซ่สเตอร์สวยใสสะอาดมากนะครับ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ อ่า มีกันดีดมาให้ด้วย อันนี้เป็นกันดีดเดิมมาให้เลยนะ อ่า แล้วก็มีท้ายสั้นมาให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าฮะ อ่า คันนี้มีกุญแจมาให้สองดอกเลยนะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับ มาฟังเสียงท่อเดิมกันเลย ประมาณนี้เลยนะครับ ท่อเดิมนะ คันนี้ขับสนุกเอาเรื่องเลยนะฮะ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะ ต้องเจ้าคันนี้เลยนะ คันนี้นะครับ เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย